ครูมัทไม่ได้ตายเพราะหมดไฟ แต่ตายเพราะระบบมันลามไฟครูคนหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ ต้องสอนภาษาอังกฤษควบการเงินควบพัสดุเอกสารโครงการ30แผ่น ต้องเขียนเอง ตรวจรับตึกที่ไม่ได้สร้างเองวิศวกรกูก็ไม่ได้เรียนมา แต่ก็ต้องทำเงินเบิกไปแล้วแต่เอกสารยังไม่มาครูต้องรับผิดคนเดียวเธอเขียนจดหมาย5หน้าจบชีวิตตัวเอง ด้วยเชือกลูกเสือแล้วถามไว้ว่าทำไม ต้องให้ครูทำงานที่ครูไม่ได้เรียนมา มันคือเสียงสุดท้ายของคนที่เคยอยากเป็นอนาคตของชาติอยากเป็นแม่พิมพ์ของชาติแต่ถูกระบบของรัฐผลักให้ลาออกจากโลกใบนี้ ถ้าคุณมีเพื่อนเป็นครูส่งคลิปนี้ให้เขาฟัง และถ้าคุณเป็นศึกษาธิการคุณยิ่งต้องฟัง อย่าช้าครับ เพราะรายต่อไป อาจเป็นเพื่อนคุณเอง ผมลุงศักดิ์ครับ วันนี้ไม่ใช่คลิปมาด่ารัฐบาลหรือด่าข้าราชการปกติธรรมดาแต่คือคลิปที่ระบบควรที่จะอาย เพราะมันคือเรื่องจริงของครูคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ตายเพราะหมดไฟ แต่ ถูกระบบ ผลักให้ตายอย่างมีระบบ เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ครูสาววัย 39 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ ผูกคอตายในบ้าน ในมือเธอ ถือจดหมาย5หน้าบอกว่าการทำงานการเงินโรงเรียนเนี่ย แม่งทำให้หัวจะระเบิด ไม่มีระบบ ไม่มีคนรับผิดชอบ ไม่มีใครช่วยเหลือ เธอสอนภาษาอังกฤษ แต่ถูกให้ทำบัญชีทำพัสดุทำการเงิน ให้รวมทุกอย่างเลย พอมีปัญหาเพื่อนร่วมงานก็บอกว่าเออฉันไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวผอ.ไม่เคลียร์ แต่บอกครูการเงินต้องรับผิดชอบเองครับ สุดท้าย เธอจากไปไม่ใช่เพราะชีวิตของเธอไร้ค่าแต่เพราะ ไม่มีสิทธิ์ แม้แต่จะปกป้องตัวเองจากความผิดที่ไม่ได้ก่อ ฟังให้ดี นี่ไม่ใช่แค่เคสเดียวครับแต่มันคือ สตอรี่ซ้ำๆ ที่ครูการเงิน ครูพัสดุในโรงเรียนของรัฐ ต้องเผชิญ และนี่คือ10ความจริงโหดๆนะครับที่ไม่มีใครบอกคุณ 1. ทุกโครงการเท่ากับเอกสาร 10-30 แผ่น จัดซื้อของเท่ากับเขียนเอกสารปึกใหญ่ เอกสารจริงๆนะเว้ย ไม่ใช่ เป็นไฟล์ PDF ทั้งหมึกกระดาษสมองและเวลาชีวิตที่หายวับไป 2 25-31 วันต่อปี หายไปกับการเตรียมส่งเขต นี่คือเวลาที่ครูเสียไปกับการแค่ทำเอกสาร คุณคิดว่านี่คือเวลาสอนเด็ก ใช่หรือเปล่า 3. โรงเรียนเล็กเท่ากับแบกเกินภาระไม่มีเงิน ไม่มีคนช่วย ครูหนึ่งคนเท่ากับ สอนเด็กนักเรียน ทำงานการเงิน ซ่อมไฟ ล้างห้องน้ำกวาดโรงอาหาร 4. ความเหลื่อมล้ำแบบเลือดซิบๆโรงเรียนใหญ่มีสายป่าน มีคนเก่ง มีงบ แต่โรงเรียนเล็กเท่ากับทำเอง แก้เอง ตุยเอง 5. ตารางสอนปลอมๆฮะมีจริงเหรอฮะมีจริงสิครับ ครูการเงินบางคนถูกทำตารางสอนปลอมๆ เพราะระบบบังคับว่า ครูต้องมีคาบสอน ทั้งที่ไม่ได้สอนอะไรเลย ไปนั่งเซ็นเอกสารตลอดทั้งปี 6. เอกสารต้องส่งเอง แม้จะมีระบบออนไลน์ แต่สุดท้ายต้องขับรถไปส่งกระดาษด้วยตัวเอง บางคนใช้เงินตัวเองเติมน้ำมัน 10 รอบต่อปี ไม่มีเบี้ยเลี้ยงสักบาท 7. ราคาคุรุภัณฑ์ไม่ตรงกับความเป็นจริง ราคากลางที่รัฐกำหนดบางทีมันแพงเกินกว่าราคาจริง ซื้อถูกเท่ากับโดนหาว่าโกงอะดิ ถ้าซื้อแพง โอ้โห มึง อย่างเงี้ยหัวนี่ว่า 8. ตรวจงานก่อสร้างทั้งที่ไม่ใช่วิศวกร ครูต้องตรวจตึกที่สร้างเสร็จทั้งที่ไม่รู้วัสดุแบบไหนถึงจะปลอดภัย ถ้าพัง เท่ากับครูรับผิด 9. มีตำแหน่งธุรการ แต่ไม่มีงบจ้าง ตำแหน่งยังว่างอยู่ แต่ไม่มีคน สุดท้าย ครูไปจัดการทำเองทุกอย่าง 10. ระบบนี้ไม่ใช่แค่ไม่มีหัวใจนะ แต่มันไม่มีสมองด้วย และทั้งหมดนี้คนในศึกษาธิการรู้หมดครับ แต่ไม่เคยคิดที่จะแก้ หรือถ้าจะแก้ก็แก้แบบเอาหน้านะครับ เหมือนปิดไฟห้องน้ำไม่ใช่ซ่อมสายไฟทั้งบ้าน ฟังนะครับ ครูเขาไม่ได้อยากตาย แต่เขาอยากแค่อยากสอน แต่พอระบบเอามาชีวิตของเขาก็หายไปกับระบบเฮงซวยนี้ เพื่อจะแลกกับเอกสารความเป็นมนุษย์ มันก็เหลือแค่ชื่อในแฟ้มราชการนั่นแหละครับ ผมลุงศักดิ์ครับ ฝากบอกศึกษาธิการและคนในระบบว่า คนที่สอนให้คนอื่นมีอนาคต ก็ควรมีอนาคตเป็นของตัวเองบ้าง อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม สลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์กันนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป เดี๋ยวก่อนจะพบกันในคลิปถัดไป ควรจะมาพบกันในไลฟ์สดทุกวัน จันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาเราจะได้มาแลกเปลี่ยนข่าวสารบ้านเมือง แล้วก็ปัญหาของทุกๆส่วนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราจะมีการตอบคอมเมนต์กันครับ มาพบกันนะครับผม ขอบคุณครับ บาย